ฮะ
Där.
เออ โกโก้ โอ้ยฝนก็จะตก จะตกด้วยฝนเอ้ย ใส่พริกกี่เม็ดปะปะ ตอนโคโลกิเล นี่ตำส้มตำ โอ้ย อันเด็ดอันนี้ไม่มีเม็ดเลยนะเนี่ย รู้ตัวอย่างดีไม่พอเก็บใจไว้รอชาติหน้าเด้ออ้าย หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะ กินได้ บ้านเลขที่ยายบัวนี่บ้านเลขที่อีหยังน้อเนาะ เนี่ยป้าป้าไอดีมิงไล the storm take บัว house away
Ja.
เออ แต่ไอไม่รู้ว่าบ้านเลขที่เขาอะไร เออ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  เอามือกูห้ามเลย รู้ตัวอย่างดีไม่พอ เก็บใจไว้รอ ชาติหน้าเด้ออ้าย มาปะปะเธอกินสัก ตำ โอ้ยใส่หมดเลยละ พริกใส่ตั้งบักหลาย ใส่บักพริกขวานำเด้อนะ ใส่พริกขั่ว พริกดิบกระเทียม ไม่ต้องแกะเปลือก ถ้ากระเทียมแกะเปลือกเรากลิ่นมันไม่หอม ฟุ้ง ปลาร้าแม่ยายนี3 ขวด 180 บาท มีเก็บปลายทางด้วยค่ะ อันนี้พริกขั่วแบบนี้ค่ะ พริกขั่วแบบนี้ นี่ ใส่พริกขั่ว นี่ก็ผงชูรส เอามาจากบ้าน เตรียมมาเอง มะเขือเทศ มะเขือเทศ จั่ว สูตรไหนก็อร่อย สูตรส้มตำก็อร่อย สูตรต้นตำรับก็อร่อย สูตรเข้มข้นก็อร่อย ตำมะกอใส่ใบบักขาม โอ้ย แซ่บคัก พ่อใหญ่เอ็นเดียเสร็จแล้วเรามักตำมะกอใส่ใบบักขาม เคี่ยวๆใส่เข้าไป บักขี้เคี้ยหน่อยมันจังตำแซ่บพี่น้อง ถ้าบักขี้เคี้ยหน่วยใหญ่มันเป็นเนื้อบักขี้เคี้ยโพด มันตำแล้วรสชาติมันจะไม่อร่อย ถ้ามะเขือเทศเล็กเนี่ยโอ้ยเอาอยู่ อันนี้จะลองใส่สูตร เข้มข้น ใส่สูตรเข้มข้นกับสูตรส้มตำ เอา โอ้ยจังจริง ใส่ชูรสนิดหน่อยนะ อีกนิดหนึ่งนะ
นิดหน่อย
ปลาร้า เห็นไหมป้าป้า อุ้ยหอม หอมมาก พี่น้อง ตำมะกอ แซ่บ เวลา ทางที่เขาเฮ็ดอาหารใส่น้ำตรงน้ำตาลนั่นบ่ ใส่น้ำตาล เขากินของอ้วนๆมันสะสมอ่ะ ทานโกโก้ตามทุกวันทุกวันเดี๋ยวหุ่นดีเอง มาเด้อกินข้าวไปที่นี่ มาปะปะ เนี่ย ส้มตำ กินกับบักพริกขั่ว ถ้าผู้ใดมักใส่ปลาแดกดิบใส่ไปในนัวอุ้ยตัวพี่น้อง โอ้ย ปาที่ทั่วบอกสตอหวานตัวนี้แม่ สตอเม็ดใหญ่ใหญ่ค่ะ ข้างทาง มีตั้งแต่เห็ด เห็ดออกหลายก็อยากกินอยู่แต่ว่ากับ ย่านตายเบียร์พะนะพ่อหนูนะ เราย่านข่อยตายเบียร์เห็ดเราเลยบ่ให้ข่อยซื้อ โอ้ย เฮาก็กินมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะเห็ดก็ได้ บัดทีนี้วัฒนธรรมก็แย่งกันเห็ดแบบนี้ มันกินไม่ได้เธออย่ากิน ย่านทะเลาะกันกับผัวก็เลยบ่ซื้อไปซิ สายข้าวเหนียว กินข้าว พวกเฮานี่ กินข้าวเหนียวกินขนมเส้นกินจังซี่หลายๆชง หลังอาหารไปเลยสองซอง ว่าแต่เฮากินซุมื้อซุมื้อมันดูแลเฮาซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวมันจ่อยไปเอง ควบคุมหุ่นควบคุมอาหารไปนำ กินผักหลายๆเอา พริกกวด อันนี้ขนมจีน ขนมจีนข่อย อันนี้บ่ได้หมักแป้งเด้อค่ะ ข้าวแท้ๆ 100% ป้าป้าสตออร่อยมาก
อร่อยเหรอ
สตอหวาน
โอ้ โย
ครับ
ซื้อน้ำแข็งให้แน่ หลานข่อยมันกินเหล้าตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแหม ตอนนี้อายุ20กว่าปีแล้วขี้โผมันสวดสวดเหมือนคนเป็นโรค ผิวก็ดำจากคนผิวขาวๆผิวดำ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ มันทำร้ายสุขภาพตัวเองอย่าไปกินมันมากฟุกเอ้ย บอกให้หลานตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง ให้เขากินคอลลาเจนกินอาหารเสริม เดี๋ยวนี้ผิวพรรณมันดีขึ้น กินอะไรก็ได้อันนั้น คือกินตำมะกอกมันเลยกระเผ็ด โอ้ยแมงมีหลายหลายพี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าข่อยบ่กินเขาเนี่ยขนมเส้น อุ้ย ไก่ภูเวียงสุดยอดเลยอร่อย กินซะมีละข้าวยังบ่เว้น เว้ย กินหลายก็หนักท้องหนักไส้หนักพุง ห่างเที่ยก็คิดว่าจักสิกินหลายเป็นหยัง มันแน่นท้อง
Hello, ball.
มาสองคนติ ให้กระโปรงปัง
อืมคือสวยแท้ เอามาเบิ่งเนี่ย โอ้ให้ซะ
เอาไหม
Oh, Djurgården.
เอาเป็นกระโปรง
My team. Huh?
งามบ่
เอาให้ซะ
Same color.
เหรอ เอา ฟ้าสีเกิดขึ้นงามสิ ลูกพูดว่าแม่ไปฉีกที่บ้านยายใหม่ ยายเพิ่นเฮ็ดซอย
ไอ้น้องฟุกมาดูสิลูกเห็นไหม
ครับ
ไม่เพื่อนเบิ่งในลูกนะ อยากให้ผู้ดีขึ้นเนาะ
แม่น
นั่งลงมึงดู
มันบ่กินเหล้ามันโตดีขึ้น
แต่มันบ่กินเหล้าเศร้ากินเหล้าอีท้องมันไงสวดมันบ่ล่ะ
ดีแน่ดีอยู่
ครับ
สวยแล้วกันหน้ากระดำเนาะยายเนาะ
อืม
ผิวดำมันแต่ขี้เดียดอยู่นี่บอกให้กิน คอลลาเจน กินกาแฟกายเฮา เนี่ยกินเหล้ากินเบียร์มันก็สะสมเป็นแผลเป็น
มันบ่ ขนาดมันบ่กินเดือนเดียวเนี่ย
อันนี้เลิกมาได้1 เดือนแล้ว
อืม
หน้าตามันสดชื่นขึ้น ตะกี้อ้วนขี้โพ พุงออกขี้โพสวดว่าเป็นตะกินได้พี่น้องเหล้าเบียร์
ไม่กินหลายแล้ว
มันเบียร์นะมันกินแต่น้อยจนใหญ่คือจังคนเป็นโรคอันโรคอหอเนี่ย สงสารหลานนั่นละมึงกินไปแล้วมึงก็รู้จัก พิษภัยมันร้ายแรงขนาดไหนกินเหล้ากินเบียร์มึงเลิกกินซะกลับมาดูแลตัวเอง
ครับ
โอ้เนาะ
ใกล้ฝั่งนี้สวย
Oj,
เขาบ่ถึงอาหารเสริมเขาถึงตั้งแต่เหล้าตั้งแต่เบียร์
King, kom. Kom.
ถ้าไปอันนี้ใกล้น้ำอยู่
ตอนนี้ข่อยก็เซากินเบียร์ บ่แม่นเซาขาดเลยเด้อค่ะ
นะคะ
หั่ง เดือนหนึงเนี่ยสองเที่ยอยู่ตะกี้ เดือนละเก้าบ่แม่นเดือนละเก้าอาทิตย์ละ3มื้อ เดี๋ยวนี้เดือนละครั้ง หรือไม่เลยไม่มีเลย
ถ้าจะมาฝนตกเรียก
มีกินงานวันเกิดผัวละ ล่าสุดมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ
Djurgården.
สวยไหม สวยเนาะ ถ้ามีอีกหลายสี
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยอาทิตย์หนึ่งพี่น้องบ่าย 3บ่าย 2ค่อย ตั้งวงกินเหล้ากับผัวค่อยกินเบียร์
Ja.
ตกยำนั่นโอ้ยต้นคูณ โอ้ยเบิ่งเนี่ยปรับ โอ้ย เต้าเถิด